สวัสดีครับช่องพอร์ช ซ่าส์นะครับวันนี้จะพามาติดตะแกรงกันแมลงในมิตซูบิชิไทรทันนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำเสร็จแล้วครับ วันนี้จะมาแชร์ข้อมูลนะครับเป็นแนวทางสำหรับใครที่อยาก ติดตะแกรงนะครับ ซื้อมาติดเองนะครับก็ราคาไม่กี่ร้อยนะครับ แล้วแต่ว่าท่านจะหาตะแกรงแบบไหนได้นะครับผมใช้ตะแกรงเศษเหล็กนะครับ ที่เหลือใช้นะครับเป็น ตะแกรงอลูมิเนียมนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับก็ง่ายนิดเดียวนะครับนี่ครับ ตะแกรงหน้าของมิตซูบิชิไทรทันนะชิ้นที่2นะครับมันมี2ชิ้นประกบกันอยู่ครับ ชิ้นแรกประกบด้านบนนะครับแล้วชิ้นล่างนะครับที่เราถอดออกมาแกะออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เอาแผ่นตะแกรงนะครับจะเป็นพลาสติกหรือเป็นอลูมิเนียมแล้วแต่ท่านที่หาได้นะครับ นะครับเอามาติดเหมือนผมนะครับติดลักษณะอย่างนี้นะครับใช้ cable tie นะครับรัดไว้เป็นจุดเป็นจุดนะครับ นี่ครับผมก็รัดไว้ประมาณนี้นะครับข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับ นะครับ ก็ง่ายนิดเดียวนะครับแต่ยากตั้งแต่ ถ้าจะยากก็ยากตอนถอดตะแกรงออกมาจากรถนะครับ ก็จะยากนิดหน่อยนะครับ หลังจากติดตะแกรงกันแมลงแล้วครับผมก็หานี่ครับ สติกเกอร์สีแดงนะครับสะท้อนแสง เอามาติดตรงสันไว้นะครับเพิ่มความสวยงามครับ ก็ประมาณนี้ครับหวังว่ามีประโยชน์นะครับต่อท่านผู้ใช้งานไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ใช้มิตซูบิชิไทรทันอยู่นะครับรุ่นปี 15 ถึงปี 18 นะครับ ที่เป็นตะแกรงแบบนี้นะครับอยากจะติดตะแกรงกันแมลงนะครับ ก็สามารถซื้อมาติดตั้งเองทำเองได้นะครับ ประหยัดงบของคุณได้นะครับ ประโยชน์มากมายนะครับของการติดตะแกรงกันแมลงนะครับก็ติดให้คันหนึ่งนะครับตะแกรงถี่กว่านี้เล็กกว่านี้นะครับติดมา 4-5 ปียังไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ ส่วนรถผมเองก็ หาตะแกรงได้แบบนี้ครับวันนี้มาแชร์เป็นข้อมูลนะครับ ถ่ายคลิปให้ดูนะครับเป็นแนวทาง เผื่อจะมีประโยชน์ต่อท่านไหนที่ใช้มิตซูบิชิไทรทันอยู่นะครับ กันแมลง ป้องกันรังผึ้งนะครับ ป้องกันหม้อน้ำเรานะครับไม่ให้ชำรุดหรือเสียหายง่ายนะครับ ขั้นตอนประกอบเสร็จแล้วจะให้ดูอีกทีนะครับ ว่าตะแกรงมันจะอยู่ยังไงนะครับ มันติดตั้งได้หลายแบบนะครับ หรือจะเอาแผ่นตะแกรงมาแปะด้านหน้าก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้แผ่นแรกประกบนะครับ ถ้าวิธีนี้ก็สวยคนละแบบนะครับ โอเคนะครับ ที่เห็นสีเป็นด่างๆนี่เป็นจากที่มิซูบิชิเขาพ่นมานะครับ สีด่างๆนี้มันไม่ได้โชว์เขาพ่นเฉพาะจุดดำๆนะครับ ก็ พ่นแบบประหยัดงบ พ่นทั้งทีแทนที่จะพ่นให้หมดนะครับ ให้เต็มไม่รู้เขาคิดยังไงอยู่นะครับ เวลาเราประกอบก็ชิ้นล่างชิ้นบนนะครับ ประกอบเข้ากันอย่างนี้ครับ ก็เป็นตะแกรงนะครับ มีชิ้นบนชิ้นล่างครับ ก็สวยงามนะครับ บางท่านนะครับเอาตะแกรงมาลอง นี่ครับมาลองไว้ตรงนี้นะครับ ตัดให้พอดีแล้วก็เอาแผ่นข้างในนะครับ แปะไว้แล้วก็ขันน็อตยึดได้เลย แบบนี้ไม่ต้องใช้เชมันทายรัดนะครับ โอเคนะครับ หวังว่ามีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับแชร์ข้อมูลวันนี้ ยังไงก็ ฝากงาน DIY ของช่องพอซ่าด้วยครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามช่องเลยครับ วิธีการถอดผมวันนี้อัดคลิปให้ดูนะครับ จะมาสอนวิธีการประกอบนะครับ ก็ง่ายนิดเดียวนะครับ วางเข้าตำแหน่งเดิมที่เราถอดนะครับ นี่ครับ สังเกตตะแกรงแผ่นล่างนะครับ จะมีสลักยึดอยู่3ตัวนะครับ แล้วก็ แผ่นสำรองแล้วก็นี่ครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วก็ ยึดน็อตตามตำแหน่งเดิมนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ แล้วก็ยึดน็อตตามตำแหน่งเดิมให้เรียบร้อยนะครับ ประกอบเข้าที่รถ เป็นอันเสร็จนะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งตะแกรงหน้านะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สวยไปอีกแบบนะครับ หน้าดำขึ้นดูขึ้นนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ เส้นสีแดงสีสติ๊กเกอร์ที่เราทำไว้ก็ จะโดดเด่นขึ้นมาแบบนี้ครับ โอเคนะครับ หวังว่ามีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตามงาน DIY ช่องพอซ่าด้วยครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีครับ